สวัสดีครับ ผมกลุ่ม PEEPOOKTEAM นะครับ วันนี้เราได้รับผิดชอบแผนการตลาดของสหกรณ์โคขุนดอกคำใต้ วันนี้เราจะมานำเสนอว่าเราจะทำอะไรให้กับสหกรณ์โคขุนดอกคำใต้บ้าง อย่างแรกเลยครับคือเรื่องของ packaging ใหม่ของตัว เนื้อตุ๋นและเนื้อแผ่นอบกรอบครับ เพราะว่าจากความต้องการของ สหกรณ์ดอกคำใต้เนี่ยคือเขาต้องการให้เราเปลี่ยน packaging 2อย่างนี้ครับ เพราะว่ามันยังดูไม่ดีสักเท่าไหร่ เราเลยตั้งใจว่าตัวกล่องนะครับของเนื้อตุ๋นเราอยากทำให้มันทานง่ายขึ้นและทันสมัย สามารถเอาเข้าไมโครเวฟและกินได้เลย ส่วนในเรื่องของเนื้อแผ่นอบกรอบนะครับเราก็ยังคงใช้ซองซิปล็อกแบบเดิม แต่เราจะ redesign ข้างหน้าใหม่เพื่อที่จะได้ ดึงดูดลูกค้าให้ได้มากขึ้นครับ ต่อมาในส่วนของ Facebook Page หากเราได้เงิน โปรโมทจำนวน 1,500 บาท เราจะแบ่งสักประมาณ 40% ครับ ไป ช่วยในการสร้าง awareness ให้กับเพจเราว่ามีสหกรณ์โคขุนดอกคำใต้เนี่ยเริ่มที่จะขายเนื้อผ่านช่องทางออนไลน์แล้วให้เขาได้รับรู้ครับ ส่วน คอนเทนต์ใน Facebook ของเรา เราก็จะ ชวนเชิญคนเข้ามาให้ลองชิม โดยคอนเทนต์ของเราจะอยู่ที่ประมาณว่าเคยลองหรือยังเนื้อโคขุนไทยคุณภาพดีจากสหกรณ์ดอกคำใต้ สเต็กเนื้อโคขุนจากพะเยาส่งจากฟาร์มถึงมือคุณเลย และเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ โดย เราจะเอาตัวเนื้อของเราเนี่ย Product ทั้งหมดไป โปรโมทใน Facebook Group ด้วยเพื่อที่จะสร้าง awareness ให้คนได้รับรู้ ที่มากขึ้นครับ และ แพลตฟอร์มซื้อขายออนไลน์อย่างเช่น Lazada Shopee เนี่ยเราจะมี Product 2 ตัวเข้าไปก็จะเป็นตัวเนื้อตุ๋นและเนื้อแผ่นอบกรอบ เพราะว่าการที่เราจะเอาไปขายออนไลน์นะครับ shelf life ของอายุสินค้ามันก็ต้องมีประมาณหนึ่งเพื่อที่จะได้ไม่เสียก่อน ฉะนั้นเราคิดว่า 2 อย่างนี้เป็นอะไรที่เสียยากและ packaging เขา ที่เราจะทำเนี่ยมันสามารถเก็บรักษาได้นาน แต่ในตัวของสเต็กเนื้อแล้วก็เบอร์เกอร์เนี่ยครับเราจะเอาไปทางด้านของแพลตฟอร์มสั่งอาหารออนไลน์มากกว่าครับ เพราะว่า เดิมทีแล้วสเต็กกับ เบอร์เกอร์ของเขาเนี่ยครับจะขายอยู่ทางหน้าร้านชาบู และเขาต้องมีความต้องการที่อยากจะ ขายผ่าน Foodpanda Grab LINE MAN เราก็เลยจะไปติดต่อให้เพื่อที่จะได้ขายผ่านทางหน้าร้านเขาครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเราตั้งใจที่จะไปดีลกับ ธุรกิจของอย่างเช่นสเต็กเฮาส์อย่างเงี้ยครับเพื่อที่จะได้เอาตัวเนื้อสเต็กของเราที่ส่งออกอยู่แล้วไปให้กับ ธุรกิจอื่นให้ได้ขายต่อเพื่อที่จะสร้างยอดขายให้โดยตรงนี้เราก็คือจะทำให้เป็นพิเศษครับเพื่อที่จะได้สร้างยอดขายที่มากขึ้น โอเคครับก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ